สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องอุเทนพาทำนะครับ คุณผู้ชมครับสว่านไร้สายที่บ้านผมแบตเตอรี่มันเสื่อมนะครับอาการของมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ เราบีบให้มันทำงานมันก็ไม่ทำงานนะครับ แล้วถอดเจ้าถาดก้อนนี้นะครับถอดเอาไปใส่แท่นชาร์จ มันก็ไม่ชาร์จนะครับชาร์จไม่เข้าเนื่องจากว่าเจ้าถ่านก้อนนี้อายุการใช้งานมันเนี่ยก็ผมก็ใช้มันมาประมาณ2 ปีแล้ว นะฮะ มันก็เสื่อมไปตามสภาพทีนี้ถ้าเกิดว่าจะไปซื้อก้อนใหม่ นะครับของใหม่เลยเนี่ยก้อนหนึ่งก็ตกประมาณ 800-900 บาท นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้วิธีซื้อถ่าน ตัวนี้นะครับ ซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์ นะฮะก้อนหนึ่งก็ความจุเนี่ย 3.5 โวลต์นะครับผมก็ซื้อมาทั้งหมดด้วยกันใน3ก้อนเพราะว่า แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมันจะกิน พลังงานอยู่ที่ 10.8 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ถ่านตัวนี้ประมาณ3ก้อนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธี เปลี่ยนถ่านกันนะครับ เราก็มาเปิดฝา นะฮะเปิดฝามันออกก่อนมันก็จะมีสกรูอยู่4ตัวด้วยกันแต่ของยี่ห้อสแตนเล่นี่นะครับมันจะพิเศษนิดนึงก็คือตรงหัวน็อตมันเนี่ยนะหัวสกรูเนี่ยมันจะเป็นรูปดาวนะครับเราก็จะต้องมีสกรูที่เป็นรูปดาวแบบนี้นะครับเพื่อที่จะมาไขออก นะครับ เลย ไขเสร็จแล้วก็ยกออกมาครับคุณผู้ชม ระวังน็อตหายนะครับ แล้วก็เอาน็อตใส่ไว้ในนี้ก่อนสปริงอีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็ออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเจ้าก้อนถ่าน นะฮะทีนี้เราก็ ดึงมันออกมาเลยครับ ตัวนี้นะครับ ถ่าน3ก้อนเนี่ยมันใส่ไว้ใน body ตัวนี้นะครับแค่เอาวางไว้เฉยๆนะครับไม่ได้มีตัวยึดอะไรนะฮะเราก็สามารถดึงมันออกมาได้เลย ถ้าดึงมันไม่ออกนะฮะมันยากก็ใช้ไขควงนะครับ ใช้ไขควงปากแบนเนี่ยนะครับ งัดมันขึ้นมาได้ไม่เป็นไรนะครับไม่เสียหายอะไร งัดขึ้นมาเลยครับคุณผู้ชมเอาละ งัดก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับก็จะมีถ่านอยู่ด้วยกัน3ก้อนด้วยกันนะฮะแล้วก็มีการเชื่อมต่อถ่านแบบอนุกรมนะครับบวกลบบวกลบก็สังเกตนะครับนี่นะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นขั้วบวกอันนี้ก็จะเป็นขั้วลบด้านนี้ก็จะเป็นขั้วบวก อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบขั้วบวกขั้วลบมันก็จะเรียงสลับกันแบบนี้นะครับเวลาต่อสายมันก็จะเป็นอนุกรม ต่ออนุกรมเนี่ยมันจะทำให้เอาโวลต์ของ3ก้อนเนี่ยมารวมกัน นะครับก้อนละ 3.5 3.5 3.5 มันก็จะเป็นประมาณ 10 10.5 โวลต์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแกะเจ้าถ่าน3ก้อนนี้ออกนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนถ่านใหม่เข้าไป3ก้อน ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมกลัวว่าหลังจากแกะแล้วตอนจะเอาไปประกอบใส่กลับเข้าไปเนี่ยฮะจะจำไม่ได้นะครับว่าสายไหนมันต่ออยู่กับสายไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ในช่วงนี้นะครับจังหวะนี้ก็ถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะครับ นี้เราก็มาแงะ ออกเลยนะครับก็ใช้ไขควงตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ใช้ไขควงตัวนี้ แงะออกไปเลยครับ คือของเดิมที่มันมาจากโรงงานเนี่ยมันจะใช้เหมือนกับเป็นปืนไฟฟ้ายิงไว้นะครับตั๊บ นะฮะนี่แบบนี้นะครับ เราก็แงะมันออกมาเลยนะครับตัวไหนถ้าเกิดว่าเรางัดมันออกมาแล้วเนี่ยนะฮะถ้ามันไม่ยับเยินมากมันยังสามารถใช้งานได้อยู่ก็เอามาใช้ต่อแต่ถ้างัดเสร็จแล้วมันยับเยินมากนะครับก็ ทิ้งมันไปนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้สายไฟนะฮะ ในการเชื่อมต่อแทนได้นะครับ ตอนนี้ก็งัดมันออกมาก่อนครับ ออกมาแล้วนะครับหนึ่งก้อน งัดเลยครับคุณผู้ชมไม่เป็นไร งัดได้งัดไปเลยครับ งัดยากเราก็ใช้ครีมช่วยดึงได้นะครับ ครับ มาแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งก็แบบเดียวกันนะครับงัดออกมา นี่ครับดึงเราก็ได้ครับ ดึงมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ละนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ ก็จับมือมันแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ อันนี้แน่นหน่อยนะครับนี่ต้องใช้ครีมดึง เอาละ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็งัด ถ่านเดิมออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สองขั้วนี้นะฮะจะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับเพื่อที่จะ จ่ายไฟไปให้กับตัวสว่านของเรานะครับส่วนสายสองเส้นนี้นะครับ มันก็จะมาต่อเข้ากับมันจะมีนี่นะครับสล็อต ซ็อกเก็ตมันอยู่ด้านนี้ตัวนี้ใช้สำหรับในการที่จะ ชาร์จถ่าน ตอนนี้เราก็มาดูถ่านที่ผมซื้อมานะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเราก็มาเช็คโวลต์มันก่อนนะครับว่า ถ่านตัวนี้นะฮะมันกี่โวลต์อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกอันนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับเราก็เอาโวลต์มิเตอร์แตะเข้าไปที่ขั้วบวกกับขั้วลบ ก้อนหนึ่งก็ประมาณ 3.47 นะครับ อันนี้คือถ่านที่ ซื้อมาแต่ยังไม่ได้ชาร์จนะครับก็จะประมาณ 3.47 ซึ่งจริงๆแล้วถ่านก้อนหนึ่งเนี่ยก็จะมีความจุอยู่ประจุอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 3.7 นะครับ3ก้อนเนี่ยรวมกันมันก็จะเกิน 10.8 แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับ เจ้าสว่านตัวนี้ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธี ใส่ถ่านกันนะครับ เราก็จะมีถ่านอยู่3ก้อนแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกอันนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวตอนที่เราจะประกอบเข้าไปกับตัวแผงวงจรตัวนี้นะครับ นะฮะ มันก็จะมีการเชื่อมนะครับเนื่องจากว่า ถ้าเป็นโรงงานเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะฮะมันจะใช้ตัวปืนไฟฟ้ายิงเพื่อที่จะ ให้ถ่าน3ก้อนเนี่ยนะครับต่อเรียงกันนะฮะแต่ว่าเราไม่มีปืนไฟฟ้าเราก็จะใช้วิธีบัดกรีนะครับบัดกรีตะกั่วเข้าไป แต่ว่าตรงนี้นะครับมันก็จะได้รับการเคลือบมานะฮะมันจะทำให้เราบัดกรีตะกั่วเนี่ยติดค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นนะครับ ให้เราเอาตัวกระดาษทรายนะฮะมาถู 3ก้อนนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้บัดกรีตะกั่วติดได้ง่ายๆนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับมันก็จะมีรอยที่เราถู เอาเคลือบมันออกนะฮะเดี๋ยวเวลาเราเชื่อมตะกั่วเนี่ยเราก็จะเชื่อมได้ง่ายแล้วก็ทำแบบนี้นะฮะทำแบบเดียวกันนี้ทั้ง3ก้อนเลยนะครับ ขั้นตอนการเชื่อมนะครับให้เราเอาน้ำยาตัวนี้นะครับที่มันเป็นครีมแบบนี้นะฮะ ครีมประสานตะกั่วเนี่ยนะครับเอามาแต้มไว้ก่อนนะฮะเอามาทาไว้ตรงหัวก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เวลาเรา บัดกรีตะกั่วลงไปนะครับมันจะได้ติดง่ายนะครับ อย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะเชื่อมแบบนี้ไว้ทั้งสองด้านของถ่านเลยนะครับแล้วก็ทำให้ครบทั้ง3ก้อนนะครับ หลังจากเราเชื่อมเสร็จทั้ง3ก้อนแล้วก็จะได้ ลักษณะนี้นะครับจะได้ประมาณนี้ นะครับทั้งหัวทั้งท้ายเราก็จะเชื่อมตะกั่วรอไว้นะครับ ตอนนี้เราก็เอามาประกอบเข้ากับ แผงมัน นะครับ ทีนี้ตอนที่เราจะเอา ถ่านมาใส่กับ แผงตัวนี้นะครับเราก็ดูสัญลักษณ์ นะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกนี่นะฮะขั้วบวกขั้วลบขั้วบวก นะฮะมันก็จะสลับกันแบบนี้นะครับลบบวกลบด้านนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ เราก็ดูนะฮะขั้วบวกก็จะเป็นด้านนี้นะครับก็ใส่บวกเข้าไป นะฮะ อันนี้บวก อันนี้ก็จะเป็นลบนะครับ จะแบบนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นบวกก็จะใส่สลับกันแบบนี้ นะครับหลังจากเราใส่เสร็จแบบนี้แล้วนะครับตอนที่เราจะมาเชื่อม ขั้วให้มันติดกันเนี่ยนะฮะใส่ ถ่านเนี่ยมันก็อาจจะยุกยิกลุกดิกนะฮะดิ้นมาดิ้นไปได้เราก็ใช้ นะครับใช้เทปพันสายไฟคาดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราค่อยแกะออกนะครับตอนที่เราจะเอาไปใส่กับ body ของมันเราค่อยมาแกะเทปสายไฟตัวนี้ออก นะครับ ขั้นตอนที่เราจะบัดกรีตะกั่วเข้าไปที่ขั้วถ่านนะครับผมแนะนำให้ เราบัดกรีตะกั่วไว้ที่ขั้วตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยนะฮะบัดกรีตะกั่วติดไว้ที่ขั้วทั้งสองด้านเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับอย่างตรงนี้นะครับบัดกรีตะกั่วติดไว้ให้เรียบร้อยก่อน นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเวลาเราจะบัดกรีแผ่นตัวนี้ให้ติดกับถ่านเนี่ยนะครับมันจะง่าย กรณีที่มันเป็นแผ่นเรียบๆแบบนี้นะครับนะฮะมันจะทำให้เราบัดกรีตะกั่วเนี่ยติดค่อนข้างยากนะครับผมแนะนำให้เจาะรูนิดนึง นะครับเพื่อที่เวลาเราบัดกรีตะกั่วเข้าไปเนี่ยมันจะได้ติดง่ายนะฮะ ในกรณีแผ่นที่เราแกะออกมันชำรุดจนไม่สามารถนำมาใช้ได้ ก็ให้เราใช้สายไฟเส้นเล็กๆนะครับ มาเชื่อม นะฮะในลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับลักษณะนี้นะฮะเชื่อมทั้งหัวทั้งท้ายเลย นะครับ เราก็จะมาทดสอบดูว่าการเชื่อมต่อของเราเนี่ยมันสมบูรณ์หรือเปล่า นะครับถ้ามันสมบูรณ์เนี่ยนะครับเวลาเราใช้โวลต์มิเตอร์เช็คเนี่ยนะฮะ ถ่านก้อนหนึ่งประมาณ 3.5 นะครับ ถ้า3ก้อนรวมกันโวลต์มันจะต้องได้ที่ประมาณ 10.5 หรือ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับแต่ถ้าเราเชื่อมต่อไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับโวลต์มันจะไม่ถึงนะครับเราก็ลองมาทดสอบดูนะครับ ตอนนี้โวลต์ได้ที่ 11.17 นะครับเดี๋ยวผมสลับสาย โวลต์จะอยู่ที่ประมาณ 11.17 11.18 ประมาณนี้นะครับแสดงว่า เราสามารถเชื่อมต่อถ่านทั้ง3ก้อนนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ลองเอามาเสียบชาร์จดูนะครับ เดี๋ยวชาร์จเต็มแล้วลองเอาไปใช้กับสว่านดูว่ามันจะใช้ได้ เป็นปกติดีหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ถ่านที่ชาร์จไว้ก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะลองมา test ดูว่า ใช้งานได้ดีหรือไม่นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ โอ้ ใช้งานได้ดีมากครับ สรุปว่า ใช้งานได้ดีไฟแรงมากนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้ายังไงก็ รบกวนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องอุเทนพาทำด้วยนะครับขอบคุณครับ